สวัสดีครับซุมลูกหลานแม่ยโมนำโชคครับ วันนี้เสียมาเสียงไทยเสียงไทยขอโชคขอลาภจุดธูป ขอโชคขอลาภน้ำตากับยายนะครับ ยี่สิบ เก้ากันยา สองห้าหกแปด และจะเป็นตำไทยวันที่หนึ่งตุลาสองห้าแปด ยาวเลยครับพี่น้องขอโชคขอลาภขอตาน้ำตายายวันนี้สาธุและตายาย ให้โชคให้ลาภเด้อวันนี้สาธุสาธุ ส่องน้อยๆนะครับพี่น้องเด้อ สาธุสาธุและตายายเด้อ สาธุสาธุเด้อครับ <coughs> ส่องน้อยๆนะครับพี่น้องเด้อส่องน้อยๆเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค สาธุตรงนี้เทวดาฟ้าดินนะจหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ทุกองค์มหากษัตริย์ทุกองค์องค์สุวรรณที่ล่วงลับไปแล้วเด้อ ลูกมาขอโชคขอลาภน้ำตากับยายตลอดยายสาเนี่ย หอวันจันทร์ตำเล่า นี่จะเอาไปตาแหนมเมืองมานี่ก็ได้แล้วครับพี่น้องเด้อตำเล่าวตำไทย สาธุเด้อตายายเด้อผู้พาลูกและหลานให้เจ้าให้โชคให้มาน ให้ได้โชคได้ลาภ หรือถูกเสียงไทยเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับต้องน้อยๆซุ่มลูกหลานแม่ยโมน้ำโชคครับต้องน้อยๆ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคครับ มักกะจัดบ่มักกะพานกะเบิ่งไปเบิ่งซื่อๆเปรียบเทียบกับสองใหญ่กับเจ้านะครับเนาะ จะใจย้ายเพิ่นให้โชคให้หมานครับ นะพี่น้องเด้อเห็นไหมครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งตัวเห็นเป็นตัวอะไรเป็น เห็นเป็นหาแล้วนะครับพี่น้องเด้อเป็นหาแล้ว นะเป็นหาแล้วครับพี่น้องนะตายายเด้อ โชคหมานเด้อตายาย เข้าไปเบิ่ง ให้อู่รถครับหมองที่ทำงานครับ เพิ่นก็โทษเสี่ยวมันเฮียเนาะเออเพิ่นก็นั่ง เจ้าแม่หวยเล่านี่นะครับนี่แหละเดี๋ยวเพิ่นสิให้อยู่ สาธุเด้อพนักงาน มากอะที่ละพนักงานมาฮอดก็นั่ง เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมนะพนักงาน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลขเลขก็จุดไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลขต่อครับ ท่านเบิ่งรถอยู่หอย <laughs> เดี๋ยวก่อน กลับบ้านเพิ่นเลิกงานแล้วเพิ่นก็กลับบ้าน พนักงาน หาปล่อยรถพี่น้อง หาปล่อยรถพนักงานคนเดียวอยู่ เทียบ หาปล่อยรถ หัวหน้างานหัวหน้าคุ้มด้วยครับ ถือกับเขานั่งเพื่อนน่ะ คุ้มหัวหน้าได้ หัวหน้ากลางมา เนี่ยว่า กกส สาย สายเลยสองพนักงาน ร้านค้าครับอีกร้านหนึ่ง ร้านค้ามันจะมีสองร้าน พนักงาน มากินสั่งอาหารมากินข้าว อีกร้านเนี่ยกำลัง ครับเดี๋ยวจะหาไพ่เบิ้งเรียกถูกครับเบิ้ง กำลังสนทนาผ้าที่กันอยู่ครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย
หนูไปกระเป๋าแม่ แม่ไปไหนนะ
แล้วจะมีตำเล่า พนักงาน พนักงานครับ ผมจะให้เบิ้ง นี่คนห้องนะครับคนอยู่ห้องธุรการเช็คตัวนี่โอ้ยให้เรียกมั่นขนาดมั่นขนาดนะครับให้เรียกแม่นขนาดมาดูมากไปเนาะ เจ้าแม่หวยมายัง เจ้าแม่หวย คลอดแล้วเอ้าคลอดแล้วว่างั้น <laughs> โอ้โหบอกว่าคนไปคลอดแล้ว ไม่ได้โชคไม่ได้หวยแล้วไม่ได้คลอด ครับพี่น้องเบื้องไอ้เบื้อง ครับครับ ครับ พนักงานมันกำลัง ทำเมียนนะครับใจงานครับ อ่า เนี่ย มันก็นั่งแกเรียบแกเจ้าไม่โสดนะครับพี่น้องขอตำเล่านะ เมื่อกี้เห็นหามาแล้วครับแต่ว่าเพิ่นโอ้ยมีแต่รางวัลเพิ่นจะมีรางวัลเยอะหรอ เออหัวหน้างานกำลังมาได้ห่อเข่าครับเพิ่น ได้ห่อเข่า ครับดู หมูเหลือตากอยู่สี่พันนี่นี่ท่านได้ใส่อย่างอยู่ดิ
เออสิขึ้นอยู่ดอก
บ่ฉันเลยว่าท่านได้จ่ายขายอย่างอยู่ประกันไปยังท่านจ่ายอยู่
เพราะว่ามัน หลายอย่างด้วยกัน
เหลือสี่พันนี่ไหมค่าประกันท่านยังท่านได้จ่ายอยู่ ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลขธูปครับพี่น้อง ครับโชคหมานมานี่ ตำเล่านะครับอันนี้ของคนนี้มีตำเล่าครับพี่น้อง วันจันทร์มีตำเล่าครับ ช่วงคนมาน สาธุเด้อโชค ตำลาวตำลาววัน สาธุเด้อตายายเด้อ ท่านใดที่เขามาเบิ่งก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ เขามาเบิ่งมาให้โชคให้ลาภ แล้วก็ให้โชคให้ลาภ เห็นเป็นหาแล้วครับตัวที่สองเห็นเรียกเป็นเลขเก้านะครับเนาะ สาธุเด้อตายายเด้อท่านใดที่เขามาบอกมารับชมก็ อยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ได้โชคได้ลาภแล้วครับพี่น้องเด้อไปจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อ เป็นแนวทางครับพี่น้อง เรื่องโชคมันมา เอาไปเล่าก่อนเด้อพี่น้อง เอาไปเล่าก่อน สายละสอง เอาไปเล่าก่อนนะครับ เอาไปเล่าวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าก่อน แล้วก็ค่อยหนึ่งตุลาแล้วครับพี่น้องครับเปิดแนวทางครับพี่น้อง เดี๋ยวมันโชคมันหมาน สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเอ้ยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ของเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย ภาษีกุโตไม่เสียกุโตมาออกมาอย่างยาด้านนา เทวดาฟ้าดินจงชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล จงบันดาล เหยียบใส่อยู่ใส่ดันใส่เด้ วันจันทร์เราไปตำเล่าวันพี่น้อง เอาเป็นตำไทยนะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อตายายครับ แนวทางนะครับพี่น้องมันตายาย อืม ตารอดยายสาครับ ครับพี่น้องเอาไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเนาะ เออเอาให้โชคให้ลาภ เรื่องนะพี่น้อง นักกระจาดเบิ่งท่านไปจะซื้อแหละพี่น้อง แนวทางการเสี่ยงโชค สาธุเด้ออีกตัวหนึ่งพี่น้องเด้อ มาแล้วครับมาแล้ว ครับพี่น้องพี่น้อง เก้าเก้าห้าครับพี่น้องเห็นเป็นเก้าเก้าห้าเด้อ เอาเบิ้งพี่น้องเห็นเป็นเก้าเก้าห้าครับ เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้า จัดไปแล้วพี่น้องเด้อตำเล่าวตำไทย โศกหมานลำด้วยถูกมาทุกคนนะครับพี่น้องเด้อโศกวันหมาน ต้องน้อยๆนะครับพี่น้องสุรรัตน์ยังโชคโชค โชคหมานทุกคนครับ ลำด้วยถูกหวยนะครับทุกคน โศกวันหมานสวัสดีครับ